สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีหาหน้ากากใส่หน่อย ผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง บ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้ทวิกกี้กึ่งทุยนะ มันเป็นลูกผสมนะครับแล้วก็ ลูกค้าอยากจะ ได้รากไซ แล้วก็ผมย้อนด้วย อยากได้ทุยอีก อยากได้ทัดหูด้วย หลับตาครับฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ นะครับไล่โควิดนะ ลูกค้าอาจจะหลงลืมนะการใส่ หน้ากากอนามัยนะ ด้านข้างยังไงนะเห็นบอกว่าให้ใครตัดให้ด้านข้างเนี่ย
เนี่ย
อ๋อให้หลานคนนี้ตัดให้ ตัด
เห็นไหมเขาจะพอดีหูบอกช่างใหญ่บอกว่าเอาลงมา หนึ่งเซนใช่ไหมลงจากติ่งหู เออข้างนี้จะยาวกว่า
<laughs> ดูดู
เนี่ยช่างเถอะเขาตัดให้ตอนโควิด
ช่างเถอะช่างแถวบ้านแถวบ้านแถวบ้าน นะครับก็ไม่เป็นไรก็ตัดหนุกหนานกันไปไม่คิดเยอะ
ใช่มันโควิดน่ะ
มันร้านตัดผมมันปิดหมด ใช่ไหม เขาให้คนในนี่ให้ให้ช่างตัดผมเนี่ยเอาไปตัดกันแต่ว่าประชาชนทั่วไปตัดได้แต่ก็ให้ระมัดระวัง
อืม
เน้นสั้นไว้ นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ให้พ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าคนรู้จักหรือว่าลูกหลานตัดนะ
อืม
พยายามหวีลงมานะครับต่ำๆแล้วกำแล้วก็ตัดนะ
อืม
แต่ บางคนนะจะหวี หวีขึ้นหวีรวบรวบรวบแล้วกำกำ
โอ
แล้วไปตัดเอาตรง้เนี้ย
อืม
โชะเนี่ย ทุยหายทุยหายหมดเลย
ไม่ได้ เออ
ช่างก็แก้ลำบากมากนะมันแก้ไม่ได้
อืม
เพราะมันสั้นทุยมันหายหมด
อืม
เพราะฉะนั้นให้รวบผมต่ำๆแล้วมาตัดนะ
อืม
แก้สถานการณ์นะครับหน้างานไปก่อน
ฟังนะนักเรียน
อืม
เดี๋ยวเกิดมีโควิดไม่ได้มา
นะครับ อ่าอย่าให้มาแล้วกันโควิดไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว
อืม
แบ่งผมอะไร
อืม
แบ่งผมเป็น มุมฉากขึ้นนะ ชั้นที่ สามนะครับยกเก้าสิบองศา ชั้นที่สอง ยกเก้าสิบองศาสับแซก ชั้นที่หนึ่ง สับแซก ชั้นที่สองเก้าสิบองศาสับแซก สับแซก ยกขึ้น สับแซก ชั้นที่หนึ่งสับแซก ยกขึ้นไปเลย ความยาวเอาออกนิดนึงแล้วกันนะข้างหลังนะ
ค่ะ
แต่ไม่เอาสั้น
ค่ะ
นะครับก็ ห้ามซีเซอร์ลงมาเลย ตัดพอย ออกไปนิดนึงก่อนผมเดาๆไปงั้นนะเมื่ออาจจะขอสั้นกว่านี้ก็ได้ แต่ผมไม่รู้ให้เป็นคนลูกค้าเป็นคนสั่ง เพราะลูกค้าตัดผมมาทั้งชีวิตแล้ว ผ่านช่างมาเป็นร้อยร้อยคนแล้ว ช่างตายไปก็เยอะ นะครับ เราจะไม่รู้ใจกันนะก็ต้องยั้งยั้งมือหน่อย นะครับตัดพอย พอย น้ำ scissor ไป point cutting นะครับเอาความหนาออกไปเลย ยกผมขึ้น มา ทีนี้นะครับเอาชั้นที่อะไรชั้นที่สี่ ยกแค่สี่ห้าองศาพอสับแซก สับแซก ชั้นที่ห้า ชั้นที่หกไม่ถึง จับแนวตั้งเช็คเลย โค้งนิ้วตามรูปศีรษะนะ โค้งนิ้ว ไม่โค้งไม่ทุยนะผมอะ ต้องโค้ง ถึงใบหูก็หยุด มาความยาวผมเผื่อไปสี่นิ้วนะ มันถึงจะทิ้งทุยไปถึงประชาชื่นนะไปถึง เลยแยกประชานุกูลออกไปอีก
อืม
นะครับรับรองว่า ทุยยาวๆไปเลยสามเดือน นะครับ ถึงกลางใบหูก็หยุดนะ มา ตัวนี้ก็ตัดเลย point cutting เลย ตั้งแต่ติ่งหูลงมาเลยนะครับ ด้านข้างนะครับเอาลูกค้าจะไว้ทัดหูก็แสดงว่าข้างๆมันสั้นอยู่แล้วแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึง ตัดเก็บรายละเอียด ที่ร้านเขาตัดมาแล้วก็เก็บนะ ยกไล่ขึ้นมา ชั้นที่หนึ่งไม่ต้องยุ่งนะครับ ครับชั้นที่หนึ่งไม่ต้องยุ่ง ยกชั้นที่สองขึ้นมาสี่ห้าองศา ครับ ชั้นที่สาม ผมมีบางๆก็แบ่งแค่สามชั้นก็พอ ชั้นที่หนึ่งครับไม่ต้องยุ่งยุ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สามนะครับ ยกผมแนวอะไร แนวตั้งมาเช็ค ไปปลายหน่อย ต่ำๆนะสี่ห้าองศาอย่าสูง ผมลูกค้าบางยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งบางนะครับ ก็อย่าไปทำนะ แค่นี้พอ layer นิดเดียว ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะ นะ จำได้ไหม ฝั่งนี้เขาบอกมันยาวกว่าก็จริงๆด้วยเหลือติ่งหูเลยเหลือเลยนิดนึง แล้วก็ตัดเลยตัดขึ้นมา ตัดขึ้นมาให้มันเท่ากับฝั่งนู้น ก็คือให้มันเทหน้าเล็กน้อยนะครับ ชั้นที่หนึ่งโน้มมา คีบแล้วก็ตัด point cutting นะครับ point cutting ตรงนี้นะครับแล้วก็อะไร ห้ามเสื้อมาเลย ชั้นที่สองยกสี่ห้าองศาแล้วสับแซก สับแซก มันยาวก็เก็บออก ข้างหน้าเอาขึ้นมาสัก ต่ำกว่าคิ้วสักเซนนึงก็พอนะ นะครับหวีลงมา ตัดเลยเฉียงเฉียงเนี่ย ไม่ได้ตรงนะเฉียงเฉียงนะ ให้มันอยู่ไปถึงนู่นน่ะ มกราปีหน้าไปเลย สามเดือน หวีลงมานะครับศูนย์องศา นะครับผมบางก็ตัดตรงไปเลยเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงหน่อย ตรงไปเลย เขาเรียกว่าตัดหาฐานกรอบหน้านะ กรอบทรงนะครับกรอบทรง ตัดแค่นี้ก็พอ ตรงนี้ก็ตัดอะไรเชื่อมไปหาอะไร ไกลลายข้างหน้า นะครับตัด โชะ ยกขึ้นมา ยกนะครับ ใกล้ได้อยู่นี่ เห็นใกล้แล้วก็ตัดเลย ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สามโน้มไปข้างหน้านะ เพื่อให้ข้างหลังมันยาวนะครับ ข้างหลังตรงนี้สั้นไม่ได้นะไม่งั้นทุยมันจะไม่มี ครับ ทุยมันจะหายนั่นเองนะครับ นะครับหวีเสยมานะครับแบ่งแสกกลาง นะครับ โค้งนิ้วตามวิสาตัดบอก แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่หมุนมาเรื่อย โค้งนิ้วนิดเดียว ไปปลายนิดเดียวอย่าเยอะ ลบเหลี่ยมลบขอบเฉยๆว่าตัดแนวเช็ค ดึงผมมาข้างหน้า นะครับ แล้วก็ตัด เอาออกไปก่อนก็ได้แม็ก เอาออกไปเลยก็ได้
นะ
เอาออกไปก่อนเอาออกมา
เดี๋ยวมันเข้าปาก
หลับตาหลับตาปิดปากไว้ อืม เขาไม่ให้คุยกันตอนเนี้ยผมมันเข้าปาก ผมมันชอบซ่อนอยู่หลังไม่หูใช่ไหมลากออกมา
อืมอืม
มันลากออกมาเนี่ยเนี่ย
อืม
ลากออกมาใช้วีทันทีลากลากออกมา ลากออกมานะครับ คอยคัตติ้ง คอย นะครับ มันหนาใช่ไหมหนาแล้วก็อะไร ครับ half scissor Back scissor ผมตรงเนี้ย เราจะเอาไว้ก็ได้เอาออกก็ได้ผมเลือกตัดสินใจเอาออกนะ เพราะว่าได้คุยกับลูกค้าไปแล้วเอาออกได้ มันลกๆเงี้ยลกลูกตา พอนะ สวยแล้ว ผิวๆนะครับ หลังไม่หูข้างนี้ ผมมันย้อนใช่ไหมตรงนี้จัดการออก เอาออกนิดหน่อย เพื่อไม่ให้ผมมันโก่งตัวไง ฐานทรงมันจะชอบโก่งตัวแล้วเบี้ยว มันมาจากผมที่ย้อนนะครับแล้วก็จัดการต้นตอซะ นะครับจัดการก็หายนะครับ นะครับ รัวกันไกลลงไปเลยปับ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  ผมย้อน ถอย ใช้วีทันที พอลากมาลากมา เห็นผมนี่มันเลยมานิดนึงเลย ถอยออก ระวังตัดติ่งหูลูกค้านะระวังระวัง เอาออกเลยไหมครับเนี่ยเอาออกเลยไหมโอ้โห นี่คือโอเคนะเอาออกเอาเอาไว้เหรอตัวนี้จัดการเลยนะครับตัวนี้มัน ลำลำลำเร็วก็ตัดออกลกลูกตา ผมเห็นทีแรกแล้วมันฝอยๆนะ
อืม
เห็นไหม โอเคสวยแล้วทีนี้เราก็อะไร นะครับ กรีดออก ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง กรีดออก ชั้นที่ สาม เห็นไหมเอาวอลลุ่มมันออกเนี่ย ที่มันหนาๆเนี่ย ที่หลานก็ทำไม่ได้เนี่ย ช่างก็ต้องมีหน้าที่ทำนะครับ ให้มันผิวนะ ใครอยากจะลองก็ไปลองกันเองอะพวกเดียวกันนะมันว่ากันไม่ได้ นะ คือไม่ได้รับเงินกันด้วยแล้วก็ไม่ได้
ใครอยากเจอ
ใครอยากจะ
ตัดแค่นั้นนะบอกพอแล้ว
<laughs> พอแล้วเหรอ
จะเอาข้างนี้ออกไม่ให้เท่ากันอย่าเลยเดี๋ยวข้างนี้สั้นข้างนู้นยาวเลย
นะครับ เดี๋ยวสั้นอีกใช่ไหม
อืม
ยุคโควิดใช่ไหมมันว่ากันไม่ได้ นะครับหาซื้อ นะครับ เห็นไหม ทำไม่ได้เหมือนช่างใหญ่ไม่เป็นไรเอากรรไกรฟันปลาช่วยเลยตรงนี้ หนึ่งสอง ทำเขาทำชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม รัวเลยปั๊บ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 ไปเลย เฉพาะจุดนะนะครับ ลดเนื้อผมออกผมมันหนา ย้อนด้วยหนาด้วย แบ่งทำทีละชั้น เราทำทีละเยอะไปได้มันมันจะกระด้าง มันไม่ซอฟต์มันไม่ซอฟต์มันไม่นุ่ม เห็นไหมความทุย ดึงดูจรซ้ายขวา จรเท่ากันแล้ว ยกขึ้นมา ริปพัตติ้งนิดเดียว อย่าสับบางเพราะผมลูกค้าบางอยู่แล้ว เราต้องการให้มันผิวเฉยๆ เห็นความทุยไหม ถึงประชาชื่นเลยความประปา เห็นไหมความยาวทัดหูได้ ยังยังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม นะครับมาเดี๋ยวมาดูวิธีการใดกัน ก็ได้ยกโคนขึ้นมาหน่อย อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสองนะครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทม เดินทางด้วยนะครับรถยนต์ส่วนตัวก็ ให้มานะครับ จอดรถที่ตลาดยิ่งเจริญแล้วเดินข้ามถนนมา หรือว่านั่งรถ นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเลยลิฟต์ลิฟต์ฟรีนะของ รถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส หรือจะเดินข้ามสะพานลอยก็ได้สำหรับคนขาดี ขาไม่ดีแนะนำให้นั่งลิฟต์นะ ใช้บริการลิฟต์ เห็นผมมันย้อนมาย้อนก็เรื่องของเขา แล้วก็แต่งของเขาเราไป ถ้าเดินทางรถไฟฟ้าก็มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะ บี ที เอส สะพานใหม่นะครับ ออกประตูสี่เดินเข้าซอย เข้ามาประมาณห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ สังเกตป้ายเคอรี่สีส้มนะครับรหัสร้านสี่แปดสี่สี่ห้านะ รหัสร้าน เคอรี่ก็ไว้ส่งพัสดุให้ลูกศิษย์อ่ะ ลูกศิษย์จะได้รับของไวๆ ใจร้อนนะ ซื้อของมาแล้วก็อยากได้ของไวๆช่างใหญ่ก็จัดให้ไวๆ ไวๆควิก นะครับตรงไหนหนา ตรงไหนนี้หนาก็อะไร black scissor ไปหน่อย ลดเนื้อผมออกนะครับ นะ ทุยยาวๆไปเลยสามเดือน นะครับตรงไหนไม่มันดูไม่สะใจก็ดีบเขาด้วยนะ ดีบเข้าไป คิวจองก็เริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามา อย่าจู่โจมเข้ามานะมันมีคิวอยู่ อย่าแซงคิวกัน เป็นคนไทยต้องรักษากติกาหน่อย แล้วก็ใส่แว็กนิดนึงนะ ใส่น้ำมันหน่อย วันนี้ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าชื่ออะไรนะ
ติ๊กค่ะ
คุณติ๊กประชาชื่นนะ ใส่แว็กเข้าไปสักหนึ่งเม็ดถั่วเขียวนะครับขอให้คุณติ๊กอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มแล้วขอให้แข็งแรง กลับเป็นสิบแปดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อยู่กับลูกกับหลานยาวๆที่ซื้อร้อยปีนะ
โอ้โห
แข็งแรงเดินได้ด้วยร้อยปีอ่ะ
อืม
ไม่ใช่นั่งรถเข็นนะไม่ได้นะต้องเดินได้แข็งแรง ออกกำลังกายรำมวยไทยเก๊กหน่อย หรือก็เล่นโยคะไป นะครับ นะครับขย้ำให้มันยุ่งยุ่งไว้ให้มัน ยกสูงๆไว้
อืม
ฉีดสเปรย์หน่อยไหม
เนี่ย
หรือชอบ
อืม
ชอบ
ใช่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 
แว็กอย่างเดียว ใส่แว็กอย่างเดียวนะ
อืมได้
ทัดหูก็ทัดมา
เออชอบมา
ทัดมามันทัดได้อยู่แล้ว
อันนี้มันตั้งตั้งมันชอบตก
อืมอืมนะครับ
บางทีมันชอบเปียกเหงื่ออืม
ทัดเข้ามา มันชอบเปียกเหงื่อใช่ไหมเหงื่อ
ใช่ มันก็เลย
สเปรย์หน่อยไหม หรือแว็กอย่างเดียวนิดนึงนะ
ได้ค่ะนิดหน่อยก็ได้นิดนึง
หลับตาไว้
จะได้อยู่
อืมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ค่ะ
อืม หลับตาไว้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคลิปนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับคุณติ๊กเดินทางปลอดภัยรวยรวยรวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ